ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องยาเสพติดให้โทษนะคะ นักเรียนคิดว่ายาเสพติดที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ มีอะไรบ้าง
เหล้าครับ
ยาม้าครับ
บุหรี่ครับ ครูครับ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
จ้ะเชิญจ้ะ
เฮ้ยเท่เราได้กลิ่นแปลกๆว่ะกลิ่นเหมือนบุหรี่เลยนายได้กลิ่นไหม
เราก็ได้กลิ่นเหมือนกันนะ แต่ครูบอกไว้ว่าบุหรี่มันเป็นสิ่งไม่ดี และโรงเรียนก็ห้ามสูบ ไม่งั้นจะมีโทษทางกฎหมายนะ
เฮ้ยเก่งทำไรอ่ะ
แหมเกตมึงก็เห็นอยู่ว่ากูกำลังสูบบุหรี่อยู่ อยากเท่เหมือนกูปะล่ะ สูบบุหรี่มันดีจริงๆนะ สูบแล้วจะมีความสุขเพิ่มขึ้นมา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 ลองดู
ลลองดีไหมแต่ว่ามันเท่ดีนะ
แต่ครูเคยบอกไว้ว่าบุหรี่มันไม่ดี มันอันตราย เราไม่ยุ่งหรอกอบายมุขอ่ะ
เกตนายเท่มาลองอ่ะมึงลองปะล่ะสูบแล้วมันดีจริงๆนะ
กูเตือนมึงแล้วนะ เราจะไปบอกครูดีไหมนะ แต่นั่นก็เพื่อนเรา เพื่อนทำสิ่งไม่ดีเราก็ควรจะไปบอกครู
เฮ้ยเท่นายจะไปไหนอ่ะเราจำได้ว่าบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีเราไม่ดูดหรอก
จริงๆนะ
จริงสิ เราไปฟ้องครูดีกว่าว่าเกมสูบบุหรี่
เนี่ย เกตมาฟ้องครูว่าเธอดูดบุหรี่ใช่ไหมในห้องน้ำ
เฮ้ยพี่เกตกูกลับบ้านก่อนนะกูดูพ่อแม่เอาก่อน
เก่งมาช่วยแม่หน่อยลูกแม่ไม่ไหวแล้วแม่จะเป็นลม
ครับแม่
แม่ไปพักที่กระท่อมก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้ลูกมาช่วย
เก่งมาแล้วเดี๋ยวแม่ไปพักก่อนนะลูกแม่ร้อนมากเลย
เดี๋ยวแม่ผมขอตังค์ไปทำรายงานหน่อยแม่ครูสั่งงานมา
แม่มีเท่านี้อ่ะเก่งต้องใช้เท่าไหร่ลูก
หมดหน้าหน่อยแม่
แต่ว่าเดี๋ยวไม่มีซื้อกับข้าวนะแม่ต้องแบ่งไปซื้อกับข้าวงั้นเก่งเอาไปร้อยหนึ่งแล้วกัน
ครับแม่
เองเดี๋ยวย่าไปก่อนนะลูก
ได้ครับพ่อ
พ่อไปดูแม่ก่อน
โอ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนอยากบุหรี่ไปซื้อบุหรี่ดีกว่า
แม่เป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นแล้วล่ะพ่อ แต่ปีนี้แม่เครียดมากเลยน้ำก็ท่วมนาข้าวก็ไม่ค่อยได้เศรษฐกิจก็ไม่ดีแถมมีโรคระบาดอีกเราจะทำยังไงกันดีพ่อ
แม่แล้วเงินที่บ้านเรายังเหลือไหม
เดี๋ยวแม่ขอดูก่อนนะ เมื่อกี้แม่ให้ลูกไปแล้วอ่ะพ่อแม่เหลือเท่านี้ล่ะ งั้นเราไปเก็บของในสวนไปขายดีกว่าป่ะพ่อ
นี่พ่อแม่เราลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะน่าเงินไปซื้อบุหรี่เลย ผมขอโทษนะครับพ่อแม่ เฮ้ยกูว่าจะเลิกสูบบุหรี่แล้ววะกูสงสารพ่อแม่กูอะ
ดีแล้วเพื่อน
เออดีแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพ
ครูก็จะมาพูดถึงเรื่องวันสำคัญทางพุทธศาสนานะ เดือนกรกฎาคมค่ะ มีใครพอจะทราบบ้างเอ่ยว่ามีวันสำคัญอะไรบ้าง
วันเข้าพรรษาครับแล้วก็วันอาสาฬหบูชาครับ
เออช่วงนี้เก่งดูตั้งใจเรียนดีนะเนี่ย
ครับผมจะตั้งใจเรียนแล้วครับ